ทีนี้เรามาเรียนรู้เรื่องผักพืชผักครูรู้ว่า เด็กๆเรื่องกินผักชอบไหม
ชอบค่ะ
ใครชอบผักใครชอบผัก มีหน้าหนูถึงสวยออร่าเปล่งปลั่ง ใครไม่ชอบกินผักยกมือ มันเป็นไรพวกหนูจะชอบบอกว่ามันขมนะคะมันเหม็นเขียวนะคะมันขมนะคะ ผักนะคะจะมีหลายประเภทผักที่มีอายุ สั้นๆกับผักที่เป็นไม้ยืนต้นส่วนใหญ่จะเป็นพืชพื้นเมืองผักที่พวกหนูรู้จักกลุ่มนี้รู้จักผักอะไรบ้างห้ามซ้ำกัน กะหล่ำปลี
ผักกาดค่ะ
ผักชี กลุ่มนี้ ขึ้นช่ายผักบุ้งบุ้งจีนบุ้งกำบุ้งกลุ่มโน้นกลุ่มโน้นลูก ผักหวานแสดงว่าชอบผักหวานมีหวานบ้านกับหวานป่ารู้อะไรอีกคะกลุ่มโน้น ต้นหอมแป้ง มีเพลงเพลงหนึ่งนะเพลงอีสานเรา ผักเมกผักกระแยงผักกระโดนและผักอีหิน พวกเราเกิดไม่ทันธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกิน จำได้ไหม ผักเม็กผักกระโดน ผักอะไรบ้างเขาเรียกชะม่วงแต่บ้านเราเรียกว่า ไม่ขี้เหล็กก็เป็นผักนะคะพวกนี้เป็นผักยืนต้น เขาเรียกชะม่วงบ้านเราเรียกอะไรเนาะเขามีกระแหนมเนืองเหรอลูก
ผักแพรวปะคะ
ผักแพรวเป็นผักต้นเล็กครูกำลังนึกถึงที่มันเปรี้ยวๆใบส้มโฮงคือชะม่วงนะลูกนะ ผักเม็กผักกระโดนพวกนี้เป็นผักพื้นบ้านผักหวานที่เพื่อนตอบเมื่อกี้มีผักหวานบ้านและ ผักหวานป่านี่คือกลุ่มผักเป็นผลมีอะไรลูก แตงฟักมะเขือเทศ อะไรอีก
มะเขือยาว
ฟักทองพริก มีอะไรอีกลูกเป็นผล
มันฝรั่ง
มันฝรั่งเป็นหัวเป็นล่าขิงข่าตะไคร้ใช่หมดนะคะ
มะนาวค่ะ
มะนาวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโฮ นี่คือผักนะคะ